ครับผม สวัสดีครับ นี่มาชมง่ามไม้พยุงสวยๆกันแล้วนะครับผม เป็น นี้นะครับ ไม่มีตำหนินะครับผม สวยงามนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ มีตาไม้ตรงนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ สองตานะครับ ตัวนี้ก็เป็นพยุงนะครับ ไม่มีตำหนิไม่มีแตกร้าวนะครับผม สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้ ตูดจะสวยนะครับ ตูดออกลายๆนะครับ สวยงามนะครับผม โอเคนะครับ